ได้ นี่ค่ะทุกคน น่ากินมากๆเลยนะคะ เคี้ยวทีก็กรึบๆหนึบๆเลยนะคะ อุ้ยน่ารักของแม่ย่าเยอะมาก ป่นเพิ่มอีกรอบนึงค่ะ กระดูกหมูค่ะ หม้อนี้นะคะ ซอก็จะมาทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้ซอก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ เป็นเครื่องตุ๋นยาจีนนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ปกติซอจะใส่ในถุงผ้าขาวบางนะคะ รอบนี้ก็ทำทานเองเลยค่ะ ก็คือทานแบบปกติช่วงนี้ทานหม้อเดียวก็หมดนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ แต่ถ้าใครทำขายทั้งวันก็ต้องใส่เป็นผ้าขาวบางทั้งหมดนะคะ พวกเครื่องปรุงมันจะได้ไม่ต้องเป็นผงแบบนี้ค่ะ แต่วันนี้นะคะ ซอก็จะทำกินแล้วก็คือหมดวันนี้เลยค่ะ นั่นนะคะ ก็เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็มีเห็ดหอมค่ะ กระเทียมดองค่ะ รากผักชีค่ะ ทุบเรียบร้อย กระเทียมค่ะ ใบเตยค่ะ หัวหอมใหญ่ค่ะ เกลือค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลกรวดค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ซอสถั่วเหลืองค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำเปล่าค่ะ นี่นะคะก็น่ากินมากๆเลยนะคะ น้ำเปล่าลงไปค่ะ เราก็จะมาตุ๋นต่ออีกนะคะ ให้มันเปื่อยค่ะ เครื่องต้มก๋วยเตี๋ยวนะคะ พวกสมุนไพร แล้วก็ซอสถั่วเหลืองค่ะ ซอก็จะตุ๋นคั่วตับหมูนะคะ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ หรือจนกว่ามันจะเปื่อยนะคะ อันนี้คือผักคะน้านะคะ มันหนาวอะค่ะ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ มันหดค่ะ มันล้ม อากาศหนาวมากเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ แล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ อืม อืม ทุกคน อืม ร้อนค่ะ อืม มันนุ่มๆค่ะ แล้วก็ เหนียวๆหนึบๆนะคะ แบบ กรึบๆกรึบๆนะคะ ทุกคนมันเป็นเอ็นๆอ่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวซอยจะต้มอีกสักประมาณยี่สิบนาทีนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ อร่อยมากๆทุกคน ตอนนี้นะคะ ก็เริ่มเปื่อยดีแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ ซีอิ๊วดำนะคะ นิดนึงค่ะ ให้สีสันมันดูแบบว่า น่ากินขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ใส่ไปแค่นิดเดียวค่ะ นิดนึง อืม ทุกคนนะคะ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ อร่อยมาก เข้มข้นมากเลยนะคะ รอบนี้ซอไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ ก็เอาแบบธรรมชาติแบบนี้ไปเลยค่ะ นี่ นี่เลยนะคะ ใครชอบสีดำก็ไปปรุงในถ้วยเอาเนาะ วันนี้ค่ะ อร่อยเข้มข้นมากๆเลยค่ะทุกคน อร่อยสุดๆไปเลยนะคะ คราวนี้เราก็จะมาใส่ลูกชิ้นกันค่ะ ถั่วงอกจ้า ถั่วงอกค่ะ ใส่ค่ะ เส้นเล็กค่ะ ลวกเส้นเล็กเลยนะจ๊ะ
이거 못 닦는다 하면 이거 뭐 먹고 이거 왜 시?
자기야 뽀뽀해줘.
ไปอยู่ไทยนะคะ
뽀뽀 뽀뽀.
เลี้ยงยากเลี้ยงง่ายค่ะ เลี้ยงไม่ยากพ่อปู่นะคะก๋วยเตี๋ยวส้มแม่ย่านี่ส้มตำก๋วยเตี๋ยวนี่คือได้ได้ตลอดค่ะ
아빠가 운 전을 잘해줬 어. 오랜만 에 아빠 를 가 니까 아버지가 얼마나 좋 아하겠어.
ชอบมาก
아이고 불쌍해.
แม่บอกว่าซอทำอร่อย นี่ <laughs> ไม่ได้ชมตัวเองนะคะ แต่ว่ารสชาติที่เราทำในครอบครัวเป็นรสชาติที่ถูกปากคนในครอบครัว ครอบครัวก็เลยชมว่าอร่อยนะคะ
내가 웃긴 얘기 들었대. 아버지한테
วันนี้นะคะซอจะทำให้อยู่ในปริมาณเหมือนร้านค้านะคะ เพราะว่าถ้าทำเหมือนร้านค้ามันจะอร่อยพอดีเลยค่ะ เส้นนิดเดียวทุกอย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ แล้วเวลากินมันก็จะได้อร่อย ปกติซอกลัวที่บ้านไม่อิ่ม ซอจะใส่เส้นให้เยอะมาก วันนี้จะทำสไตล์ร้าน อ่าเขาเรียกว่าอะไรร้านค้าที่บ้านเลยค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านเลยนะคะ แต่ก็ถ้าหมดแล้วค่อยมาเพิ่มใหม่อะไรอย่างนี้ค่ะ จะได้อร่อยกว่า
아이고, 이약 추월.
อยากช่วยเหรอคะ โอ้โหเทียมเจียวนะคะทุกคนค่ะเพิ่งทอดเสร็จเมื่อกี้เองค่ะ คนละหนึ่งช้อน
고기야, 고기. 엄청 맛있대, 그거.
อร่อยมาก เทจิ
어, 돼지 목, 목구이 래, 목.
เทจิโม เทจิโม
많이 주세요.
โอ้ชัว
어, 많이 많이 국수 많이 주세요.
อ๋อมานี่จะใส่เยอะโอเคอันนี้ของแม่ย่านะแม่ย่าบอกว่าถ้วยของแม่ให้ใส่เส้นเยอะๆค่ะ
네.
จัดไป
어, 많이 주 세요.
<laughs> จัดไป ตอนแรกก็กลัวว่าจะมันจะมันจะมันจะไม่เหมือนร้านค้าแต่แม่บอกขอเส้นเยอะๆไปเลยอาปาคัตทิ
응, 아빠도 많이 주 세 요.
저 거 조 개 어떡하지?
이따 쪄먹어.
난 못 먹어.
อ่ะ
응.
โอเค แล้วเราก็จะมาใส่พริกไทย ต้นหอมค่ะ
큰 차.
ผักชีค่ะโยโบ
어, 박치야.
<laughs> หน้าหน้าตามันเหมือนกันเนาะผักชีอ่าผักชี โอเค
그렇게 하면 혀가 얼마나 내가 어떻게
โอ้ถ้วยของแม่ย่าเยอะมาก อืมต้องจับหม้อแน่นๆนะคะ
어. 국물 엄청 맛있어요. 응.
โอ้น้ำหมดเลยค่ะแล้วนะคะทุกคนน้ำซุปหมดแล้วในหม้อ มากินข้าวกันค่ะ จะใส่พริกเผาค่ะ
아고 약살 때ไม่ได้
เออพี่ชินใส่ไม่ได้พี่ชินปรุงไม่ได้เพราะว่าเมื่อคืนนี้นะคะ เลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่กับพี่ปังยิ้มแล้วก็ แล้วก็น้องชายพี่ปังยิ้มแล้วก็เพื่อนพี่ปังยิ้มค่ะแก๊งที่มากินทุเรียนรอบนู้นนะคะเขากินกันเขาก็เขากินเหล้าเยอะนะคะตื่นเช้ามาท้องเสีย
ถ้ากินเยอะค่ะ
ท้องเสีย
ถ้ากินเยอะค่ะ
ท้องเสีย
ถ้ากินเยอะค่ะ
พี่ชินบอกว่ากินเยอะแต่ว่าตื่นเช้ามาท้องเสีย ดูปรุงไม่ได้ซอก็จะใส่พริกเผาแล้วก็จะใส่ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำนิดนึงนี่แม่บอกว่าเอาพริกให้แม่หน่อย
고 추 좀 주 세요.
แล้วก็จะใส่น้ำน้ำตาลนิดนึง น้ำส้มสายชูนิดนึง
음,너무
โอเค
맛있 다.
แล้วก็
음,
อร่อยนะน้ำซุป
อะไร
ก็ใส่พริกป่นเพิ่มอีกรอบนึงค่ะ อืมซุป
무언ก๋วยเตี๋ยวหมู
อ่าใช่ค่ะอันนี้อร่อยไหมคะอีกก็มันซอย
음, 맛 있어 요.
엄 청 맛있 어.
อืมกึบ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 เนาะป่าเนาะอีกเหรอกึบกึบกึบอืม
กรอบกรอบ
อืม
아, 너무
돼지 쪽 목 쪽이다 좋네.
엄청 뜨겁구나, 이거.
음, เสียใจ อยากกินเยอะๆแต่ไม่ได้
อืม ลืมเลยค่ะ กะปิค่ะทุกคนค่ะ
ผมชอบกะปิแต่กินไม่ได้
อ่า พริกกะปิค่ะ ทีหลังค่อยกิน
아, 뚜피에서 고수 냄새가 나. <laughs> 너 먹어.
아, 고기가.
이게 뭐예요?
나물, 야채, 하우스 야채.
이건 뭐야? 깜빡했어.
맛있죠?
음. 음, 아,
오늘은 되게 날씨 좋아요.
อืมพริกกะปิค่ะ รู้แล้วนะคะ
김치 안 먹어도 맵히지? 태국 음식은.
맛있나요?
맛있어요.
맛있어요.
몇 점이요?
맛있어요. 백 점, 백십 점.
โอเคค่ะ วันนี้นะคะอร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องก๋วยเตี๋ยวนะคะ สู้ตายค่ะ ชอบกันมากนะคะ วันนี้พวกเราก็จะมาขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ.